ข้างๆมันจะมีกล่อง
วันนี้นะครับเราจะมาทดลองอัตราการเกิดปฏิกิริยาของสารนะครับ
เพราะว่ามันตกลงไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้เราได้เตรียมสารเบกกิ้งโซดานะครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติเราไม่ต้องการความบริสุทธิ์มากเราก็มาใช้ก็ได้เนาะ
อย่างละสิบ กรัม
เออ
อย่างอย่างละสุดแปด
นะครับ อย่างละศูนย์จุดแปดกรัมครับสองบีกเกอร์นะครับ
เพราะเราก็ไม่ต้องการอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็ตอนนี้เรามีน้ำส้มสายชู สิบมิลลิลิตร
สิบ
สองบีกเกอร์นะครับ ต่อไปนะครับเราจะ
น้ำเปล่า น้ำเปล่าใช้สำหรับเจือจางเจือจาง
เราจะนำน้ำเปล่า สิบมิลลิลิตร นะครับ เจือจางลงไปน้ำส้มสายชูนะครับ
เรานำน้ำส้มสายชูอันอันที่หนึ่งแรกเลยอันไหนอย่างแรกเลยเปล่า
อันนี้นะครับ น้ำส้มสายชู ซึ่งมีความเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะ
อันนี้น้ำส้มสายชูที่มีความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเทพร้อมกัน เราจะเทลงไปใน
มันปริมาตร น้ำส้มสายชูเท่ากัน
เยี่ยมมีนิดเดียว มันจะถึงแล้วเนี่ย
ไม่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 ลองอันนี้
นี่ไม่ต้องตัวอะไรอ่ะ
พอพอเอออันเล็กอันเล็ก
นี่ครับเราจะทำให้ปริมาตรเท่ากันโดยการเพิ่มน้ำส้ม
เฮ้ยพอดไปอยู่พอดไปอยู่พอดไปอยู่
พอจะไม่พอ
ไม่ไม่พอหรอก
เพิ่มน้ำส้มมาอีก
เฮีย
สิบสิบมิสิบมิลลิลิตรครับ
ที่หายหมดแล้ว
จะทำให้ปริมาณทั้งสองเท่ากัน
ตอนนี้นะครับเราจะมีน้ำส้มสายชูที่มีปริมาตร ยี่สิบ มิลลิลิตร หนึ่งแก้วนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูที่เราเจือจาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแก้วนะครับ เราจะเท น้ำส้มสายชูลงไปในแก้วเบกกิ้งโซดานะครับ
มันไม่เห็นมันไม่เห็น ไว้ที่เดิม
โยนลงมาโยนลงมา อย่าอยู่ใกล้
พร้อมกันนะครับเพื่อดูว่าอันไหนเกิดปฏิกิริยาหมดก่อนนะครับ พร้อมนะหนึ่งสองสาม
เฮียเลยเท
ไม่เห็นจะบอกเลยว่า
สังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยานั้นไม่เท่ากันนะครับ
เออ
โอเคต่อเพื่อนสรุปดิ
ดูก่อนมันยังไม่ละลายหมดเลยใจเย็นดี
เดี๋ยวผมเช็ดให้ครับ
เออเดี๋ยวผมเขียนให้ คุณจะอะไรผม
จับเวลา ยังครับยัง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 นิดนึงนิดนึง
ใช่ไหมครู
ก็มันไม่แตกต่างเลย ผมพูดตรงๆมันไม่แตก
แตกต่าง
อ๋อครูอันนี้มันเกือบหมดแล้ว อันนี้เหลือนอนตะกอนอีกเยอะครู
อ่ะไอ้น้ำส้มสายชูอ่ะยี่สิบมิลลิ
อันนี้ยี่สิบใช่ไหม
เนี่ย
ใช่อันนี้ยี่สิบ
ลูกเลยพวกลูกลูก
หลังจากที่สังเกตการทดลองนะครับ จะสังเกตได้ว่า แก้วที่มีน้ำส้มสายชูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มันไม่มีแล้ว
แก้วที่มีน้ำส้มสายชูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะมีการละลายของสารหมดก่อน ตัวที่มีแก้วน้ำส้มสายชูที่เราเจือจางนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการทดลองแล้วนี้ครับสวัสดีครับ
ไม่รู้ ครับก็จากที่เราได้ทดลองกันไปนะครับ จะสังเกตได้ว่า ความเข้มข้นนะครับ มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาในตัวแปรควบคุมเดียวกันนะครับ